覚えないのは。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะและเกม ULTRAMAN BE ULTRA กันนะครับผมมารอบนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวของ part ที่ 2 นะครับผมสำหรับตัวละครแจกฟรี 18 ตัว ที่เกมให้เราเลือก 1 ตัวนะครับผมในตอนที่เริ่มเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองครับผม โดยจะได้มาจากการทำ quest ทั้งหมด 7 วันนะครับผมถึงจะสามารถได้ตัวละครพวกนี้ฟรีนะครับผม ซึ่ง quest 7 วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำง่ายนะครับผมก็แค่เราทำ quest รายวัน แล้วก็ลงเล่นอีเวนต์ของเกมแค่นั้นมันก็ผ่าน quest รายวันได้อย่างง่ายๆอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นกิจวัตรประจำวันของคนที่เล่นเกมนี้นะครับผม quest ไม่ได้ทำยุ่งยากอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังแล้วกันโอเค รอบนี้เราจะมาต่อกันที่ตัวละครตัวที่ 10 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตัวละครตัวที่1ถึง9หรือว่า part ที่ 1 ก็สามารถไปดู part ที่ 1 ก่อนได้นะครับโอเค ตัวละครตัวที่ 10 ในครั้งนี้ก็คือตัวของ ULTRAMAN ทาโร่นั่นเองครับผม ULTRAMAN ทาโร่เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่ดีมากตัวหนึ่งเลย วงเล็บว่าถ้าโจมตีธรรมดานะครับปกติแล้วเขาจะดูกันที่ถ้าไม่ตายนะครับผมว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับแต่ว่าทาโร่เนี่ยจุดเด่นกลับไม่ใช่ถ้าไม่ตายครับผมแต่ว่าเป็นการโจมตีธรรมดาไปแทน ซึ่งทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่ค่อยเป็นที่นิยมสำหรับการลงเล่น PVP สักเท่าไหร่เลยนะครับผมเพราะส่วนใหญ่มองกันที่ถ้าไม่ตายตามที่บอกไว้ แต่เขาบอกเลยว่าตัวนี้ไปได้ทุกสถานการณ์นะครับผมถ้าเกิดว่าปั้นให้ดีๆ โดยตัวนี้ระดับสูงสุดในตอนนี้นะครับผมก็คือ SUR นั่นเองครับผมในบรรดาตัวแจกฟรีครั้งนี้เนี่ยตัวของ ULTRAMAN ทาโร่จะเป็นตัวที่เลือดเยอะ damage เยอะเกราะป้องกันเยอะนะครับผมความเร็วในการโจมตีก็ถือว่าดีนะครับผมถือว่าเป็นตัวมาตรฐานที่เหมาะสำหรับการเป็นแท้งเลยนะครับผมนอกเหนือจาก ULTRAMAN แม็กซ์ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นตัวดีตัวหนึ่งเลย แต่ในส่วนของถ้าไม่ตายเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผมถ้าไม่ตายก็คือการใช้อุลตร้าไดนาไมต์เฮ้ยเดี๋ยวอุลตร้าไดนาไมต์มันไม่ดีตรงไหนวะอุลตร้าไดนาไมต์ damage แรงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ข้อเสียคือมันออกช้าแล้วโดนศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมโดย damage ของมันก็คือ 836% จากการโจมตีปกตินะครับหลังจากพอโจมตีอุลตร้าไดนาไมต์ไปแล้วศัตรูที่โดนโจมตีจะติดสถานะไฟนะครับผมซึ่งจะลดเลือดเป็น 79% จาก damage การโจมตีปกติเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับผมซึ่งมันก็เหมือนว่าดีแต่อย่างที่บอกครับผมว่าถ้าไม่ตายออกโคตรช้าครับช้าสุดๆเลยนะครับผมในจังหวะนี้เนี่ยเรียกว่าศัตรูเนี่ยมันฆ่าเราตายก่อนได้เลยครับผมทาโร่เนี่ยเหมาะสำหรับการเป็นแท้งมากกว่าอัดเลือดมาเยอะเกาะเยอะๆอย่างเดียวเลยครับผมถ้าไม่ตายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต่อมาคือของดีของมันครับผมก็คือการโจมตีปกติ การโจมตีปกติของทาโร่เนี่ยจะเน้น passive เป็นหลักนะครับผม passive ของ ULTRAMAN ทาโร่ก็คือโอกาส 80% นะครับผมจะเพิ่ม damage การโจมตีปกติให้เป็น 130% ครับซึ่งถือว่าเป็นของที่ดีมากเพราะมันมีโอกาสติดตั้ง 80% แล้ว damage เนี่ยเรียกว่าเกือบจะครึ่งหนึ่งของถ้าไม่ตายเลยนะครับผมแล้วมันคือการโจมตีปกติครับ passive มันมีโอกาสโจมตีต่อเนื่องได้มากกว่าถ้าไม่ตายนั่นเองครับผมถึงได้บอกว่าเป็นของดีของมันนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าโจมตีติด passive นะครับผมนอกเหนือ damage จะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยยังทำให้ศัตรูนั้นกระเด็นด้วยนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยตอนที่เราโจมตีศัตรูมันก็จะอยู่กับที่ซึ่งเป็นตำแหน่งโจมตีของมัน แต่ว่าตัวของทาโร่โจมตีติด passive ขึ้นมาศัตรูจะถูกต่อยออกไปไกลๆครับผมทำให้ตำแหน่งโจมตีของศัตรูนั้นเปลี่ยนไปศัตรูจะต้องเดินเข้ามาตำแหน่งโจมตีของตัวเองถึงจะสามารถโจมตีต่อไปได้ทำให้ศัตรูนั้นเสียเวลานั่นเองครับผม passive ของมันเนี่ยเป็นของดีชั้นเยี่ยมเลย แต่ถ้าไม่ตายไม่ดีนะครับตัวของทาโร่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสำหรับการลงเล่นทุกสถานการณ์นะครับผมโดยเฉพาะตอนขี้เกียจกดถ้าไม่ตายในการลงเล่นต่อสู้แบบ1ต่อ1 2ต่อ2หรือว่าการลงเล่นอีเวนต์5ต่อ5การต่อสู้พวกนี้ครับผมเราไม่สามารถสั่งบอทโจมตีได้ครับเราจะต้องใช้มือกดถ้าไม่ตายเอง หรือไม่ก็ต้องมีโปรแกรมนะครับผมก็คือโปรแกรม auto click ในการให้มันกดคลิกถ้าไม่ตายเองครับในกรณีที่เราไม่มีเนี่ยตัวของทาโร่จะเป็นตัวที่เหมาะสุดนะครับผมสำหรับชาวที่ขี้เกียจกดถ้าไม่ตายแล้วต้องการ damage โจมตีธรรมดาแรงๆทาโร่จะเป็นตัวที่เหมาะที่สุด ต่อไปคือตัวที่ 11 ครับผม ULTRAMAN ไนส์ครับ ULTRAMAN ไนท์เนี่ยในฉบับโทคุเรียกว่าบทบาทไม่มีอยู่แล้วนะครับผมมีน้อยมากเลยมาขายของซะมากกว่า โดยตัวละครตัวนี้นะครับผมในฉบับนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรเก่งตัวหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งมันคือหนึ่งใน meta นะครับผมที่เขาเอามาให้เราเล่นฟรีนะครับในครั้งนี้สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครตัวไหนอวยสักตัวเลยต้องการที่จะอยากได้ meta อย่างเดียวเนี่ย Evil Tiga คือ1แล้ว ตัวนี้ก็คือตัวที่2ครับผมที่เป็นตัว meta ถ้า Evil Tiga เนี่ยเป็น meta เน้นในการสกัดศัตรูตัวนี้จะเป็น meta แนวหน้าในการโจมตีครับผมหรือว่าเป็น DPS หลักของทีมนั่นเองครับผม ULTRAMAN ไนท์เนี่ยจุดเด่นเลยนะครับผมที่มันเป็น meta ได้เนี่ยเพราะว่า skill ของมันดีครับผมแล้วก็ตัวนี้มีท่าไม้ตาย2ท่าไม้ตายนะครับโดยปกติแล้วตัวละครในเกมเนี่ยจะมีท่าไม้ตายกันเพียงแค่ท่าเดียวเท่านั้นครับผมโดยตัวละครส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วยิ่งตัวละครรุ่นแรกๆเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นกันซะหมดเลยครับผมแต่ว่าจะมีตัวละครบางจำพวกซึ่งหลักๆแล้วจะเป็นพวกตัวละคร limited ครับผมที่จะมีท่าไม้ตายถึง2ท่าไม้ตายด้วยกันแต่ว่า ULTRAMAN ไนส์ครับผมเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ limited และมีท่าไม้ตายถึง2ท่าด้วยกันครับความสามารถของมันเนี่ยเรียกว่าทัดเทียมกันกับ ULTRAMAN ซีโร่ซึ่งเป็น ULTRAMAN limited ของเกมเลยนะครับผมเรียกว่ามึงโคตรโกงเลยนะครับผมทั้งๆที่ไม่ใช่ตัว limited แท้ๆมันถึงได้กลายเป็นตัว meta นั่นเองครับผมการโจมตีปกติของมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นของดีเช่นเดียวกันนะครับผมโดยมีการโจมตีเนี่ย damage เป็น7ฮิตนะครับผมก็คือเอา damage ปกติพื้นฐานไปคูณ7นั่นเองครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากอันนึงเลย ซึ่งมี damage เนี่ยทัดเทียมกับ ULTRAMAN ธรรมดาเลยนะครับผมก็คือ ULTRAMAN ชินจิโร่ฉบับปลด limiter แล้วนั่นเองครับผม damage ทัดเทียมกันมากเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันยังมีของดีก็คือเรื่องของท่าไม้ตายมันมี 2 ท่านั่นเองครับท่าไม้ตายของตัวนี้นะครับผมท่าไม้ตายท่าแรกเลยจะเป็นท่า basic พื้นฐานนะครับผมก็คือการยิงลำแสงนั่นเองครับโดยการยิงลำแสงนี้เนี่ย damage รุนแรงพอๆกันกับตัวของชินจิโร่ปลด limiter เลยครับผมดีไม่ดีแรงกว่าด้วย ถ้าโดนเต็มๆนะครับในกรณีของ ULTRAMAN ชินจิโร่นะครับผมท่าไม้ตายเนี่ยก็คือการยิงลำแสง special ออกไป 1 นัดนะครับผมก็คือ 1 ฮิตเน้นๆเลยโดนเต็มๆครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ย damage ในการโจมตีจะนับเป็น 4 ฮิตนะครับถ้าเกิดไม่โดน 4 ฮิตก็จะไม่แรงนั่นเองครับผมโดย damage โดยรวมก็จะอยู่ที่ 1,760% นับเป็นฮิตก็คือ 440% ต่อ 1 ฮิตนะครับผมถ้าโดนครบทุกฮิตมันถึงจะแรงเท่านั้น หลังจากที่โจมตีศัตรูไปแล้วนะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวช้าลง 49% ครับผมเป็นเวลา 4.4 วินาทียังมีส่งผลด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนไปแล้วศัตรูไม่ตายนั่นเองครับแล้วถ้าเกิดว่าตัวละครของเรานะครับผมมีเลือดเหลือน้อยกว่า 50% damage ของท่าไม้ตายจะถูกเพิ่มเป็น 2,640% นะครับผม damage นับโดยรวมก็คือฮิตละ 660 นั่นเองครับซึ่งถือว่าแรงมากเลยในกรณีที่มันเหลือเลือดน้อยนะครับต่อมาคือท่าไม้ตายที่ 2 ของมันครับผมท่าไม้ตายที่2เนี่ยจะเป็น passive นะครับผมโดยจะมีโอกาสใช้ท่าไม้ตายเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกจหลอดไม้ตายนะครับผมแต่ว่าจะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ครับผมก็คือมีโอกาส 15% ที่ท่าไม้ตายนี้จะทำงานนะครับผมซึ่งถ้าเกิดท่าไม้ตายนี้ทำงานเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็น 550% นะครับผมของพลังโจมตีปกติ และทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับอีกทั้งในระหว่างที่ท่าไม้ตายนี้ทำงานนะครับผมศัตรูจะไม่สามารถกดโจมตีใส่เราได้ครับผมก็คือเป็นเป้านิ่งให้เราถีบเล่นๆเลยนั่นเองครับผมแล้วขอบอกเลยว่า 15% นี้ออกง่ายมากนะครับผมโดย 15% นี้ก็คือตอนเราอัพสุดแล้วนะครับอัพดาวเท่านั้นนะเว้ยระดับสูงสุดของตัวละครตัวนี้ก็คือ SUR นะครับผมเปอร์เซ็นต์ของท่าไม้ตายที่ 2 นี้จะขึ้นอยู่กับดาวนะครับผมก็คือถ้าเป็น 1 ดาวจะเป็น 8% 3 ดาว 12% และ 6 ดาวคือ 15% นั่นเองครับแล้วขอบอกเลยว่าอัตราการออกท่าไม้ตาย 15% นี้ครับผมออกโคตรง่ายครับเคยเห็นกระโดดถีบ 3 ครั้งต่อเนื่องมาแล้วครับผมเรียกว่าไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยโดนแม่งถีบตายคาที่มาแล้วครับผมถึงได้บอกว่าตัวนี้คือ meta เลยถ้าไม่ตายพื้นฐานก็แรงอยู่แล้วและถ้าไม่ตายที่2เนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับเกรดไม้ตายแต่ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยโดนมันกระโดดถีบ3ทีติดเนี่ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วครับผมตามที่บอกไว้โดดถีบ1ทีมันทำให้เราติด stun 2วินาทีนะครับผม stun 2วินี่ชิบหายไววอดได้เลยนะเว้ยและยิ่งโดดถีบ3ทีพร้อมกันเนี่ยโอ้โห6วินาทีเต็มๆครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆตัวละครตัวนี้ถึงได้บอกว่ากลายเป็น meta 1ตัวนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้อวยตัวไหนเลยตัวนี้ตอบโจทย์อันดับหนึ่งเลยครับผมสำหรับสาย DPS หลักนะครับแล้วค่อยไปหาตัว sup ที่เป็นตัวของ Evil Tiga ที่หลังก็ยังได้นั่นเองครับผมตัวละครตัวนี้แนะนำให้เป็นอันดับที่2นะครับผมเพราะยังไงแล้วพี่ชอบตัวของ Evil Tiga มากกว่าเพราะมันอยู่แนวหลังไอตัวที่อยู่แนวหน้าแบบตัวนี้เนี่ยตัวอื่นก็ทำได้ครับแค่ว่าตัวนี้ถ้าไม่ตายมันดีเท่านั้นเอง ต่อมาก็คือตัวที่ 12 ครับ ULTRAMAN เคน ULTRAMAN เคนนะครับผมขอบอกเลยว่า ULTRAMAN ตัวนี้นะครับผมเป็นไปได้เนี่ยอย่าไปกดนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยากมากในการลงเล่น PVP นะครับผมเพราะว่าต้องพึ่งความฉลาดของบอทโคตรๆเลยครับผมบอกเลยว่าโคตรๆถ้าพูดถึง ULTRAMAN ทีก้าแล้วเนี่ยขอบอกเลยว่าตัวนี้ห่วยกว่าทีก้านะครับผมเนื่องจากว่าบอทนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าเราเอามันไปใช้งานเองโดยที่ไม่ได้ใช้งานบอทแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าลงเล่น PVP และเป็นการใช้งานบอทขึ้นมาตัวนี้สามารถทำพิษเพื่อนได้แบบสุดๆเลยนะครับผมในกรณีที่บอทเราโคตรโง่ครับมันค่อนข้างที่จะ 50-50 ถ้าเกิดว่าเลือกได้เนี่ยเลือกทีก้าไปเลยจะดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการตัวใดตัวหนึ่งระหว่างตัวของทีก้าและ ULTRAMAN เคนนั่นเองครับ ULTRAMAN เคนเนี่ยจุดเด่นก็คือในเรื่องของท่าไม้ตายนั่นเองครับท่าไม้ตายของเจ้าตัวก็คือการสร้างเกราะป้องกันแต่ว่าจะเป็นเกราะป้องกันคนละแบบกับตัวของ ULTRAMAN แม็กซ์นะครับ ULTRAMAN แม็กซ์เนี่ยจะเป็นการสร้างเกราะป้องกันแจกจ่ายให้กับเพื่อนทีละคนครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างเกราะป้องกันแบบโดมทรงกลมขึ้นมาหรือว่า Meta Field ใน ULTRAMAN เน็กซัสนั่นเองครับผมซึ่งตัวของโดมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาทำงานอยู่ที่ 9.2% นะครับผมแล้วในขณะที่โดมนี้เปิดใช้งานอยู่จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติของเราขึ้นเป็น 172% ครับผมถึงได้บอกว่ามันคือ Meta Field เว้ยมันเพิ่มพลังในการโจมตีของเราด้วยนะครับผมแต่ว่าโดมนี้ก็มีข้อเสียครับผมซึ่งจะเป็นจุดที่บอทเนี่ยทำงานผิดพลาดได้บ่อยที่สุดเลยก็คือการสร้างโดมนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเราครอบโดมใส่ศัตรูแล้วไม่มีพวกเราอยู่ในนั้นเลยเราจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะครับผมเนื่องจากว่ามีโดมป้องกันเอาไว้โดยโดมนี้เนี่ยคนที่อยู่ข้างในไม่สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้คนที่อยู่ข้างนอกก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวเองหรือว่าตัวละครของฝั่งตรงข้ามก็ตามมันกลายเป็นดาบสองคมไปเลยครับผมถ้าในกรณีที่ตัวของ ULTRAMAN สั่งใช้งานโดมแต่ศัตรูไม่ได้อยู่ในโดมก็ซวยขึ้นมาเลยหรือว่าพอสั่งใช้งานโดมแล้วครอบศัตรูไว้แต่ไม่ได้ครอบเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมก็ไม่สามารถสั่งโจมตีได้ด้วยเช่นเดียวกันครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะวุ่นวายไปหน่อยนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของโดมนะครับผมตัวละครของเราสามารถโจมตีได้อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าระยะการโจมตีมันถึงเช่นตัวที่มีช่องโจมตีไกลพอสมควรเช่นพวกโจมตีระยะไกลเราสามารถให้พวกโจมตีระยะไกลโจมตีมาใส่โดมได้ครับผมทำให้ศัตรูที่อยู่ในโดมเนี่ยได้รับ damage เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่โจมตีระยะประชิดเลยเนี่ยถ้าศัตรูที่อยู่ในโดมไม่ได้อยู่ติดกำแพงนะครับผมตัวละครระยะประชิดก็ไม่สามารถสั่งโจมตีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับมุมถ้าเกิดว่าจะเอาตัวครอบโดมอย่าง ULTRAMAN เคนไปเนี่ยต้องมีตัวละครที่เน้นในการโจมตีระยะไกลอยู่ด้วยนะครับผมเพื่อ confirm เลยว่าโจมตีศัตรูได้อย่างแน่นอน 100% แต่ถ้าเป็นตัวละครที่เป็นระยะประชิดเนี่ยก็ต้องรอดูตำแหน่งของตัวโดมและตัวของศัตรูนะครับผมว่าอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ใกล้กับตัวระยะประชิดของเราหรือเปล่าเราถึงจะสามารถกดโจมตีได้นั่นเองครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้งานยากแล้วยิ่งเป็นบอทเนี่ยโอ้โห บอทมันโง่เยอะมากครับผมเคยเจออยู่หลายครั้งเหมือนกันที่ตัวละครของเราครับผมครอบโดมใส่ทีมตัวเองแล้วทีมตัวเองไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เพราะอยู่ในโดมและตัวละครที่เหลือของเราที่อยู่นอกโดมก็โดนศัตรูโจมตีจนตายจนเหลือแค่พวกที่อยู่ในโดมพอโดมปลดปุ๊บก็ตายคาที่เลยนั่นเองครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยจะหวังพึ่งบอทมันก็ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่เหมาะสุดเลยสำหรับการลงเล่น PVP นั่นเองครับผมเพราะมันมีโอกาสทำพิษเพื่อนได้แบบสุดๆเลยแต่ว่าเลือดของโดมมันเยอะนะครับผมเลือดของโล่ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ 373,750 ครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลือดเยอะยิ่งกว่า ULTRAMAN แม็กซ์ซะอีกแต่อย่างที่บอกโล่มันใช้งานยากครับผมในกรณีที่เราใช้บอทในการลงเล่น PVP เพราะว่าการลงเล่น PVP มันใช้บอทอยู่แล้วครับผมบอทเราโง่ก็คือจบเลยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเสี่ยงดีกว่าครับตัวละคร ULTRAMAN เคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานในการเล่นได้แต่ห้ามเปิดบอทเล่นเด็ดขาดนะครับผมยิ่งลงต่อสู้ PVP ที่ใช้บอทแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวนี้ไปใช้ในการต่อสู้เลยนั่นเองครับต่อไปเป็นตัวละครตัวที่ 13 ครับผมก็คือ ULTRAMAN ซีเอิร์ธนั่นเองครับตัวของซีเอิร์ธเนี่ยเรียกว่าเป็นตัว standard พื้นฐานนะครับผมความเร็วในการโจมตีการออกท่าไม้ตายทุกอย่างนั้นธรรมดาหมดเลยครับผมตัวนี้เนี่ยไม่ได้เก่งเกินไปและก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปเป็นตัวมาตรฐานสากลนั่นเองครับผมระดับสูงสุดก็คือ SUR ท่าไม้ตายคือการโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับผมศัตรูที่อยู่ในระยะเส้นตรงนี้จะโดน damage ทั้งหมดก็คือ 1,276% นะครับผมโดนแบบหมู่ได้นะครับถ้าอยู่ในเส้นตรงนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัวครับผมซึ่งสถานะหวาดกลัวในเกมก็คือทำให้ศัตรูนั้นเคลื่อนไหวแบบผิดปกติครับผมก็คือมันจะเดินมั่วซั่วนั่นเองเป็นเวลา 3.3 วินาทีไม่ได้ stun นะครับแค่เดินมั่วซั่วเฉยๆนะครับผมในส่วนของ passive ตัวนี้ก็จะดีเหมือนกันนะครับผมก็คือจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นอีก 20% เป็นเวลา 3 วินาทีโดยจะมีโอกาสติด passive ก็คือ 15% นั่นเองครับตัวละครซีเอิร์ธอย่างที่ว่าโจมตีมันก็ธรรมดานะครับผมถ้าเกิดว่าเพิ่มความเร็วได้ก็ถือว่าช่วยได้มากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยจะเน้นกันที่ท่าไม้ตายมากกว่าที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเดินมั่วซั่วเป็นเวลา 3 วินาทีไม่ได้ติด stun นั่นเองครับต่อไปตัวละครตัวที่ 14 นะครับผมจะเป็น ULTRAMAN ทาโร่ในร่างไฟนั่นเองครับผมซึ่งร่างนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่เจ้าตัวเนี่ยได้พลังมาแล้วไม่สามารถที่จะควบคุมพลังของตัวเองได้นะครับผมจนกระทั่งไฟลุกท่วมตัวเปรียบเสมือนกับว่าอยู่ในร่างอุลตร้าไดนาไมต์ตลอดเวลานั่นเองครับโดย ULTRAMAN ทาโร่ร่างนี้นะครับผมระดับสูงสุดของตัวละครก็คือ XUR นะครับผมแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้ธรรมดามากนะครับผมถ้าเกิดว่าเลือกระหว่างทาโร่ที่สวมชุดแล้วกับทาโร่ตัวนี้เลือกทาโร่ที่สวมชุดไปเลยครับผมเพราะว่าตัวนี้ธรรมดามากเลยถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะปรับเป็นถึง XUR แล้วก็ตามแต่มันก็แพ้ SUR ได้อยู่ดีนะครับผมเพราะว่าตัวมันธรรมดามากเลยนะครับผม เรียกว่าไม่มีใครเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยไปใช้ลงเล่น PVP แล้วครับผมอันดับที่ 1 ถึงอันดับ 50 เนี่ยไม่ได้มีใครใช้ตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมเนื่องจากว่ามันธรรมดาจนเกินไปถึงแม้ว่าระดับของมันจะเป็น XUR ก็ตามนะครับผมท่าไม้ตายของตัวละครตัวนี้คือการสร้างพื้นไฟครับผมการสร้างพื้นไฟเป็นเวลา 5.7 วินาที ซึ่งจะสร้าง damage ความเสียหายต่อศัตรูเป็น 339% ถึง 56%ในทุกๆ 0.8 วินาที ซึ่งก็คือประมาณ 6 ฮิตนั่นเองครับผม แล้วในระหว่างที่พื้นไฟยังอยู่จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติเป็น 50%นะครับผม โดยพื้นไฟนี้จะอยู่อ้อมตัวละครของเรานะครับผม ถ้าเกิดศัตรูไม่ได้อยู่ที่พื้นไฟก็ไม่มีความหมายเลยนั่นเองครับผม เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเน้นในการโจมตีระยะไกลซึ่งจะอยู่แนวหลัง ในตอนที่เราสร้างพื้นไฟครับผมศัตรูไม่ได้มาเหยียบกับเราอย่างแน่นอนครับ เพราะเราอยู่แนวหลังนั่นเอง นอกเหนือจากว่าจะเอาตัวนี้ขึ้นแนวหน้า แต่เขาบอกเลยว่าขึ้นแนวหน้าปุ๊บแตกก่อนอย่างแน่นอนครับผม เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเกราะน้อยแล้วก็เลือดน้อยนั่นเองครับ จะเหมาะสุดในการอยู่แนวหลัง และพอใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเต็มที่ก็แค่เพิ่ม damage ขึ้นมา 50%เท่านั้นเองครับผม ถึงได้บอกว่ามันค่อนข้างที่จะธรรมดาเกินไปในการใช้งานของมันนะครับผม เพราะมันต้องยืนอยู่แนวหน้าแต่มันอยู่แนวหน้าไม่ได้นั่นเองครับ ต่อไปเป็น passive ของมันนะครับผม passive ของตัวละครตัวนี้ก็คือทุกๆการโจมตี จะเพิ่มเลือดให้กับตัวละครของเรา 2%ครับ heal ให้กับตัวเองด้วย ซึ่งอยู่แนวหลังอยู่แล้ว damage เรียกว่าแทบจะไม่ได้โดนนะครับผมนอกเหนือจากตัวแนวหน้าจะแตกก่อนเท่านั้นเองครับผม ก็เป็นส่วนที่ไม่ได้เอามาใช้งานเช่นเดียวกันครับผม ตัวละครตัวนี้ถึงได้บอกว่าไม่โอเคนะครับผมเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องกดตัวนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าทาโร่ตัวนี้มันก็เป็นเพียงแค่ทาโร่ที่ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ากูยังไม่มีชุดเกราะและกูควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้นั่นเองครับผมก็ไปเอาทาโร่ที่สวมเกราะดีกว่า แล้วถ้าเกิดมีเวลาแบบว่าอยากจะสุ่มแล้วออกตัวนี้ก็ยังไม่สายครับผม แต่ขอบอกเลยว่าไม่สามารถใช้งานจริงได้นะครับ rank อันดับ 1-50 ไม่มีใครใช้ตัวนี้แล้วนะครับผม ต่อไปก็คือตัวที่ 15 ULTRAMAN ไดนาสตรองไทซึ่งดูรูปร่างแล้วโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับผมเหมือนจะเก่ง ตัวนี้ไม่เก่งนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ในเรื่องของท่าไม้ตายนั่นเองครับ ULTRAMAN ไดนาสตรองไทเนี่ยจุดเด่นก็คือเลือดมันเยอะแล้วเกราะมันเยอะครับผมซึ่งมันเป็นแท้งได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อยู่แนวหลังนะครับผมในการโจมตี เอาไปยืนแนวหน้าเนี่ยมันก็แค่เป็นตัวรับตีดีๆนี่เองครับผมในส่วนของ ULTRAMAN ไดนานะครับผมเพิ่งได้มีการอัปเดตล่าสุดมาให้กลายเป็นระดับ XUR นะครับผมซึ่งน่าจะสามารถใช้งานได้ในการลงเล่นต่อสู้แล้วนะครับแต่ว่าตัวของท่าไม้ตายเจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะยุ่งยากครับผมเพราะว่าท่าไม้ตายออกช้าแบบโคตรๆเลยครับผมช้าเรียกว่าน่าจะช้ากว่าตัวของ ULTRAMAN ทีก้าซะอีกครับและตัวของท่าไม้ตายจะเป็นการยิงแบบเส้นตรงนะครับผมยิงเป็นเส้นตรงและยิงช้ามาก เพราะว่าตอนที่ท่าไม้ตายเริ่มใช้งานเนี่ยจะมีการชาร์จปืนใหญ่ก่อนครับผมซึ่งตอนที่ชาร์จปืนใหญ่อยู่เนี่ยศัตรูมีโอกาสที่จะหลุดจากช่องโจมตีได้นั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าโจมตีโดน damage จะเป็น damage โจมตี 4 ฮิตนะครับผมโดยจะสร้าง damage อยู่ที่ 293% ถึง 247% ต่อ 1 ฮิตนะครับผมหรือก็คือถ้าโดนทุกฮิตเนี่ยจะเป็น 1,173% ถึง 1,886% นั่นเองครับ damage ของท่าไม้ตายมันไม่นิ่งนะครับผมมันไม่เสถียรเลยเนื่องจากว่ามันเป็น status แบบนี้นะครับผมทีมงานเนี่ยได้มีการทำให้มันเป็นอย่างนี้นั่นเองครับผมแต่จุดเด่นของท่าไม้ตายมันจริงๆก็คือหลังจากที่ยิงไปแล้วครับพอยิงไปแล้วจะทำให้ศัตรูนั้นเคลื่อนไหวและโจมตีช้าลง 51% นะครับผมหรือว่าครึ่งหนึ่งของการโจมตีและการเคลื่อนไหวปกติ โดยจะทำให้มันเนี่ยติดสถานะนี้เป็นเวลา 4.6 วินาทีครับ ซึ่งถือว่าช่วยได้มากเลย เพราะว่าการที่โจมตีช้าและเคลื่อนไหวช้าเนี่ยมันทำให้ตัวละครหลักของเราโจมตีได้เยอะขึ้นนั่นเองครับผม แต่ว่ามันจะต้องใช้ท่าไม้ตายตัวนี้ให้โดนสักก่อนนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับผมจะมีตัวละคร limited ตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตาย นั่นก็คือตัวของ ULTRAMAN ดาร์คคอปซีโร่นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่ามีดาร์คคอปซีโร่ตัวของไดนาตัวนี้ก็จะไม่จำเป็นอีกต่อไปนั่นเอง โดยส่วนตัวแล้วตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับผมถ้าให้พูดตรงๆ นอกเหนือจากแค่เอาไปเป็นแท้งรับตีนอยู่แนวหน้ารอให้เพื่อนที่อยู่แนวหลังใช้ท่าไม้ตายได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเพราะเลือดมันเยอะจริงๆนะครับผมเกราะมันก็เยอะด้วย เหมาะสำหรับเป็นแท้งแนวหน้ารับตีนล้วนๆเลย นอกเหนือจากว่ามีลุ้นไม่ตายแล้วเสือกใช้ท่าไม้ตายได้ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าจะช่วยได้มากในระดับหนึ่งเลย ถ้าไม่ตายมันโดนอะนะถ้าจะเป็นแท้งแนวหน้านะครับผมตัวนี้เนี่ยควรจะยืน field อยู่ที่ขวาไม่ก็ซ้ายสุดนะครับอยู่ตรงกลางไม่ได้เลยเพราะถ้าไม่ตายมันเป็นเส้นตรง มันจะโดนศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าวางไว้ขวาสุดหรือซ้ายสุดตอนที่ยิงถ้าไม่ตายเนี่ยมันมีโอกาสโดนมากกว่า 1 ตัวนั่นเองครับผมเพราะว่ามันเป็นการยิงออกไปแบบแนวเฉียงอะนะซึ่งจะถือว่าน่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเอาไปเป็นแท้งรับตีนแล้วรอลุ้นถ้าไม่ตายดูเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ครับผมแต่ก็ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามีตัวละครตัวอื่นที่เป็นแนวหน้ารับตีนได้เหมือนกัน และถ้าไม่ตายดีกว่าด้วยนั่นเองครับผมตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับแรงอวย ULTRAMAN ไดนาเท่านั้นนะครับผมไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นอกเหนือจากมันเท่นะหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นไดนาร่างฟอร์มอื่นนะครับผมก็คือแฟตไทหรือว่าตัวของโคโรนาไทน่าจะดีที่สุดนะครับต่อไปก็คือตัวที่ 16 ครับแอสตราในชุด Battle Suit ยังไม่ใช่ ULTRAMAN นะครับผมแอสตราในตอนนี้ยังไม่ใช่ ULTRAMAN นะครับขอย้ำอีกที โดยแอสตราตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าอย่าไปกดน่าจะดีที่สุดครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือเลือดเยอะกับเกราะเยอะซึ่งพอๆกันกับตัวของ ULTRAMAN ไดนาเลยครับผมแต่ปัญหาก็คือท่าไม้ตายของเจ้าตัวนี่แหละครับท่าไม้ตายของแอสตรานะครับผมไม่มีครับฟังไม่ผิดนะครับผมตัวนี้ไม่มีท่าไม้ตายนะครับแบบปกติเหมือนชาวบ้านเขานะเว้ยโดยปกติแล้วเนี่ยท่าไม้ตายจะเป็นเกจไม้ตายซึ่งเราสามารถสั่งกดใช้งานได้เลย แต่แอสตราจะไม่มีเกจไม้ตายครับผมซึ่งทำให้แอสตราเนี่ยท่าไม้ตายมันไม่มีเหมือนชาวบ้านเขานั่นเองเพราะว่าท่าไม้ตายของแอสตรานั้นมีเงื่อนไขในการใช้งานครับผมก็คือเงื่อนไขในการใช้งานของแอสตราจะต้องพึ่งตัวละคร co-op ครับผมอย่างเช่นเลโอเป็นต้น ถ้าเลโอกดใช้ท่าไม้ตายแอสตราถึงจะสามารถใช้ท่าไม้ตายตามกันได้นั่นเองครับผมมันจะมีเงื่อนไขแบบนี้อยู่ด้วยนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าจู่ๆมันเหลือตัวเดียวมันจะใช้ท่าไม้ตายได้ไหมครับไม่ได้ไงครับผมมันเลยกลายเป็นตัวปัญหามากที่สุด 1 ตัวเช่นเดียวกัน และท่าไม้ตายไม่แรงด้วยนะครับ damage ของท่าไม้ตายก็คือ 690 ครับผมจาก damage การโจมตีปกติ ซึ่งถือว่าไม่แรงเลยแล้วต้องรอลุ้นดูด้วยว่ามันจะสามารถ co-op กับตัวของเพื่อนได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเลโอตายล่ะกูจะไป co-op กับใคร แล้วถ้าไอตัว co-op ตายกูจะไป co-op กับใครอีก แล้วมีบางครั้งเหมือนกันที่ตัวละครบางตัวใช้ท่าไม้ตายไปแล้วมันไม่สามารถที่จะ co-op ได้ครับผม หรือว่าถ้าเกิดตัวละครหลักที่สามารถ co-op ได้อย่างเช่นเลโอใช้ท่าไม้ตายแล้วตัวนี้เสือกไม่กดท่าไม้ตายขึ้นมาอีกล่ะ จะเป็นยังไง เพราะท่าไม้ตายมันเป็น auto ครับผมมันต้องรอลุ้นดูกับตัว bot เลยว่าตัวของ bot เนี่ยมันจะสามารถใช้การ co-op ท่าไม้ตายได้หรือเปล่า ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้งานยากยิ่งกว่าตัวของ ULTRAMAN เคนซะอีกครับผม เพราะว่ามันต้องรอลุ้นดูไงครับผม เราไม่มีเกจไม้ตายเราไม่สามารถออกคำสั่งให้มันกดใช้ไม้ตายได้เลยสักครั้งเดียว มันต้องให้บอทเป็นการทำงาน auto ไม้ตายของมันเองครับผม ยิ่งเดิมทีเนี่ยลงเล่น PVP ก็เป็นบอทอยู่แล้ว บอทจะใช้งานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลงเล่นเองเนี่ยยังไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายของตัวนี้ได้เลยครับผม มันใช้งานยากมากๆ ไม่จำเป็นครับผม เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตก็ต้องมีเลโอกับแอสตาในเวอร์ชันสวมชุด ULTRAMAN แล้วในปัจจุบันเนี่ยจะมีเลโอกับแอสตามาเป็นแพ็คคู่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม เอาพวกนั้นไปใช้งานดีที่สุดครับ ไม่จำเป็นจะต้องกดแอสตราเลยไม่ว่ากรณีใดๆครับผม เพราะมันค่อนข้างที่จะบ้าบอสิ้นดี รอตัวละครตัวนี้ในเวอร์ชัน ULTRAMAN สูตรน่าจะดีกว่า หรือไม่ก็ต้องไปหาสุ่มตัวละครตัวนี้ในเวอร์ชันมาพร้อมกันกับตัวของเรโอนั่นเองครับอ๋อใช่ระดับสูงสุดของตัวนี้ก็คือ XUR นะครับผมที่ใช้ทรัพยากรในการอัพเยอะโคตรๆเลยครับ เดิมทีก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกด ต่อไปเป็นตัวที่ 17 ULTRAMAN สูตรยูเรียนหรือว่าอุลตร้าวูแมนยูเรียนนั่นเองครับผมยูเรียนเนี่ยเป็นหนึ่งใน meta นะครับผมที่บอกเลยว่าดีมากตัวหนึ่งเลย และน่าจะเป็นอุลตร้าหญิงนะครับผมที่ดีที่สุดนะครับในตอนนี้เพราะมันก็มีเพียงแค่ 2 ตัวก็คือยูเลียนกับมารียูเลียนจะดีที่สุดนะครับตัวของมารีเนี่ยจะเป็น healer ใช่ไหมครับผมส่วนยูเลียนเนี่ยจะเป็นตัวชักใยครับผมซึ่งยูเลียนกับมารีเนี่ยจะมีท่าไม้ตายที่คล้ายคลึงกันครับผมก็คือการยิงลำแสงเป็นเส้นตรง และสามารถยิงทะลุเพื่อนไปใส่ศัตรูได้นั่นเองครับผมตัวของยูเลียนเนี่ยท่าไม้ตายจะเป็นการยิงและควบคุมศัตรูนะครับผมที่โดนโจมตี โดยตอนที่กดใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage ความเสียหายทั้งหมด 4 ฮิตด้วยกันฮิตละ 198% นั่นเองครับผมโดยรวมก็คือ 792%นั่นเองถ้าโดนทุกฮิตนะครับแล้วหลังจากที่โจมตีศัตรูไปแล้วเนี่ยศัตรูที่โดนโจมตีจะถูกควบคุมครับผมถูกควบคุมให้กลายเป็นพวกของเราและไปโจมตีพวกตัวเองเป็นเวลา 5.5 วินาทีครับผมมันสามารถควบคุมชาวบ้านได้นี่แหละครับผมมันถึงเป็นของดี เพราะว่าการลงเล่น PVP เป็น 5 ต่อ 5 ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะควบคุมศัตรูได้มันจะไม่ใช่ 5 ต่อ 5 อีกต่อไปครับมันคือการโดนลุมอย่างชัดเจนเลยนั่นเองครับผมแล้วตัวของศัตรูที่โดนลำแสงควบคุมนะครับผมจะทำการลด damage ของตัวเองลงมาอีก 30% ด้วยครับมันเอาไว้ในกรณีที่ว่าตัวละครฝั่งศัตรูนั้นเหลือเพียงแค่ตัวเดียวครับผมลำแสงควบคุมของยูเลียนจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเนื่องจากว่ามันก็ไม่จำเป็นจะต้องควบคุมไปให้ตีใครแล้วนี่หว่าเพราะมันตีใครไม่ได้แล้วเพราะมันเหลือตัวคนเดียวเลยจำเป็นจะต้องมีลำแสงควบคุมนี้สร้าง damage ความเสียหายพร้อมกับลบ damage การโจมตีของฝั่งตรงข้ามด้วยนั่นเองครับยูเลียนถือว่าเป็นตัวละครที่ดีโคตรๆอีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันที่เหมาะสำหรับการยืน field แนวหลังนะครับในปัจจุบันตัวละครตัวนี้จะเป็นระดับ SUR นะครับผมแต่ว่าในอนาคตจะอัพเป็น XUR เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอัพตัวละครตัวนี้ไว้จนถึงระดับสูงสุดในปัจจุบันรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผมยูเลียนเนี่ยต้องระวังเพียงแค่2ตัวเท่านั้นครับผมก็คือตัวของเบลกี้แล้วก็ตัวของ ULTRAMAN ซีโร่ไชนิ่งนะครับผมเพราะว่า2ตัวนี้สามารถลบล้าง debuff ได้นั่นเองครับผมระแวงแค่2ตัวนี้ก็พอตัวที่เหลือนี่กูสู้ได้สบายๆมากเลยนะครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ ULTRAMAN 80 นั่นเองครับ ULTRAMAN 80 เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าโดยส่วนตัวนะครับผมไม่จำเป็นไม่ต้องกดนะครับมันไม่ได้อ่อนหรืออะไรนะเว้ยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานะครับผมในการต่อสู้นานพอสมควรเลยมันจะต้องเป็นตัวที่ยืน field อยู่ได้นานพอๆกันกับตัวของ ULTRAMAN เมบิอุสเลยครับผมต้องอยู่ได้นานโคตรๆเลยมันถึงจะสามารถใช้งานได้แต่ว่ามันอ่อนกว่าเมบิอุสนะครับโดยตัวของเมบิอุสเนี่ยจะเป็นการยิง Mebium Burst กาดศัตรูทุกตัวใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำ damage แรงได้กับศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับผมซึ่งขึ้นอยู่กับท่าไม้ตายของเจ้าตัวนั่นเอง ท่าไม้ตายของ ULTRAMAN 80 จะโดนศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับผมพร้อมสร้าง damage ความเสียหายอยู่ที่ 1,177% ครับผมมันก็ดูแรงดีอยู่แต่ว่าท่าไม้ตายของ ULTRAMAN 80 นั้นจะสามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดก็คือตอนที่มันยืน field นานๆครับผมเพราะว่าตอนที่มันยืน field นานๆเนี่ยมันจะทำการเก็บ stack ไว้ครับผม stack ของตัวนี้มีนะครับผมโดยปกติแล้วตัวละครอื่นๆจะไม่มีการเก็บ stack กันครับแต่ว่าจะมีตัวละครอยู่น้อยมากเลยที่จะมีการเก็บ stack นะครับผมซึ่งตัวของ 80 คือหนึ่งในนั้นนั่นเองครับผมที่มีการเก็บ stack ซึ่งการเก็บ stack ของมันนั้นอยู่ที่การโจมตีธรรมดา การโจมตีธรรมดาจะเป็นการเก็บ1 stack ต่อ1การโจมตี โดยสูงสุดจะอยู่ที่4 stack ด้วยกัน4 stack นี้ครับผมจะส่งผลต่อศัตรูถึง2อย่างด้วยกันเลย อย่างแรกก็คือลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงนะครับผม1 stack เท่ากับ 17.5% ครบ4 stack ก็จะกลายเป็น 70% นั่นเองครับผม ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ stack ด้วยเช่นเดียวกัน1 stack เนี่ย damage ของถ้าไม่ตายจะเพิ่มขึ้นเป็น 16.25% และสูงสุดอยู่ที่ 65% นั่นเองครับผม ตัวนี้มันต้องยืน field อยู่นานๆครับผมเพื่อเก็บ stack ในการโจมตี โดยส่วนตัวแล้วไปใช้เมบิอุสเลยน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะเมบิอุสไม่ต้องเก็บ stack เลย และโจมตีศัตรูแบบวงกว้างด้วยแต่ตัวนี้มันได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับผมมันเลยดูค่อนข้างที่จะไม่คุ้มสักเท่าไหร่เลย นอกเหนือจากว่าเราว่างนะตัวละครครบแล้วอยากจะเอาตัวนี้สักหน่อยนึงว่ามันเก็บ stack เลยนะโว้ยอะไรเงี้ยเอ้ยตัวอื่นมันก็นะไม่จำเป็นนี่หว่าตัวนี้มันทำเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแหมก็อย่างที่บอกครับผม stack ได้สูงสุดเพียงแค่4นะครับถ้าเกิดว่าโจมตีธรรมดาครั้งที่5มาก็จะนับเป็นการโจมตีปกติทันทีนะครับโดยส่วนตัวตัวนี้พี่ก็ไม่แนะนำให้กดนะครับผมเพราะว่ามันธรรมดาจนเกินไปมันไม่ค่อยมีประโยชน์ไงถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นๆนะครับผมนอกเหนือจากว่าเราเป็นแรงอวยอยากจะอวย 80 เอา 80 มาหน่อยหรือว่าเรามียูเลียนอยากจะให้ยูเลียนคู่กับ 80 ก็เอา 80 ไปเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมแต่เขาบอกเลยว่าใช้งานจริงไม่ได้นะครับระดับสูงสุดในตอนนี้ก็คือ SUR อัพเป็น XUR ก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันโจมตีศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวไงแถมเสียเวลาเก็บ stack ด้วยนะครับผมให้ตัวอื่นไปเลยน่าจะดีที่สุดอะเนาะโอเคก็ถือว่าหมดลงแล้วนะครับผมกับ 18 ตัวละครให้เลือกฟรีนะครับผมในเกม ULTRAMAN BE ULTRA ในครั้งนี้นะครับผมทั้ง 18 ตัวละครก็มีทั้งตัวละครที่ดีและตัวละครที่ไม่ดีไปเลยก็มีเช่นเดียวกันโดยส่วนตัวแล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าเอาแรงอวยไปก่อนครับผมถ้าเกิดว่าเราอวยตัวไหนตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่ดีต่อใจ แต่เราไม่อวยก็เอาตัวที่ดีที่สุดไปเลยก็แล้วกันครับผม ในการได้ตัวละครนะครับผมจะเป็นการทำ quest ทั้งหมด 7 วันด้วยกัน ซึ่งตัวของ quest 7 วันนี้มันเป็น quest ง่ายๆครับผม ซึ่งคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จก่อนที่เกมจะมีการ re วันอยู่แล้วครับผม ก็คือการทำ quest รายวัน โดยจะมี quest อยู่ 12 quest quest ที่ 12 เป็น quest clan ไม่นับนะครับผม เราทำเพียงแค่ 11 quest เท่านั้น พอทำ 11 quest แล้วก็ไปลงเล่นอีเวนต์ต่อเลย โดยเล่นอีเวนต์ให้หมดนั่นเองครับผม ซึ่งตัวของอีเวนต์ก็ต้องเล่นทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่ามันคืออีเวนต์ในการเอาของอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดอุปกรณ์ อัพเลเวลตัวละคร อัพดาวตัวละคร มันเป็นของที่ต้องเล่นทุกวันอยู่แล้วครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำ quest รายวันหมด เราลงเล่นอีเวนต์หมดทำทุกวันจนครบ 7 วันเราก็ได้ตัวละครมาแล้วครับผม การได้ตัวละครมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนเลือกตัวที่ตัวเองรักตัวที่ตัวเองชอบนะครับผม ตัวละคร meta เนี่ยมันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นอยู่นะครับผม แต่ว่ามันจำเป็นเฉพาะตอนที่เราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วไปลงเล่น PVP เท่านั้นครับผม ตอนที่เราเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยลงเล่น PVP ยังไงแกก็ไม่ติด top 1ใน100อยู่แล้วครับ มันไม่มีทางที่จะติด top 1ใน100ได้เลยครับผม แกต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนถึงจะสามารถลงเล่น PVP ได้อย่างง่ายดายนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นเอาที่ตัวเองรักตัวเองชอบไปเลยน่าจะดีที่สุดนะครับผม ส่วนพวกตัวละคร meta ตัวละคร limited สามารถไปสุ่มแยกอีกทีนึงก็ได้ตอนที่เราเข้าสุ่มกาชานั่นเองครับผมโอเค ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ตัวละครแบบละเอียดยิบเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกมาอีกทีนึงนะครับผม ตัวละคร 1 ตัวต่อ 1 คลิป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。